มาแมงไม้เฮาตาแมงไม้หลาย
<laughs> เจ้าของช่องมาฮอดแล้วจ้า
ถ้านั้น รถก็กำคาดบาดนี้โอ้ย
มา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 
โทรศัพท์ก็กิ๊ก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 อยู่
ลำพึงว่าอั่น พาลุงดิดมาลาบศีล
โอ้ยหลับในในซีนลาบ
ซื้อมาแล้วเนาะโลละสองห้า มามา ลำพึงเฮ็ดอันอัน หนึ่ง หนึ่งปลาเรียบร้อยตำแจ่วเรียบร้อย
ลาบซีนนั่นนะ
ลุงดิดน่ะเป็นคนลาบเนื้อ ตอนนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดอัน เมนูอันนั้นต่อแล้วบัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนเพิ่นสิโกนทุเรียนต่อ
พอดี
มาเหนียวมาเหนียวมาเหนียวมาเหนีย
เอาอัน ยายไปนอนวัดติ
ว แม่นยายไปวัด
โอ้ยคนละที่รถ สวัสดี
<laughs> ตัวมะนาวมะนาวอยู่บ่
สวัสดีหัวหน้าม็อบ
<laughs>
ตึก ใบบ่เจ้า ฮะ
ก่อการ
ตึก
บ่แม่น
เออเมื่อนี่เห็นมันไปตัดหญ้าให้พ่อเฒ่ามันก็เลยถาม
เอาไปมองเก่าแล้วไปไปสมัครเบิ่งมาพอดีคนมันขาดเขาก็เอา
โอ้แสดงว่าคนขาดอีหลีเขาจึงเอาเนาะก็ยังกันก็เลยมาถามว่า
อ้าวปะนางปะนางมะนาวมะนาว
คือบ่ค่อยเห็นเมียเว้ยแม่นเฮ็ดงาน
โอ้มะนาวมะนาวงามๆเออ
ก็เลยฮู้ว่าเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่า ไอ้มะนาวไอ้
อำเภอใหญ่
ผู้ใดก็ได้นะพึ่งก็ได้คันอยากได้
<laughs>
บักนาวอั่น ประหวัง
มะนาวแป้น
มาให้บักหลายหนึงอั่น
อ่า
มื้อนั้น
มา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 ทำหน้าที่ของคุณ
โอ้ยได้คุณเออ
สุภัฒน์บ่ทันมาฮอดอยู่
หึ
เฮาก็ตอนนี้ข้าวเหนียวเฮาบ่เฮาจะบ่ตัดสินใจไม่นึ่งใหม่จ้ะ
สุพัฒน์ไปไส
สุภัฒน์ไปอั่นทัศนศึกษาอันลำพึงเฮาจะใส่ข้าวตัวนี้ก็ได้แม่นบ่
แอน
ให้ให้ป้าเฮ็ดอิหยังก็เว้าดู
จีอออัน เรียกอะไร บีบอัน
บีบีข้าวออกจากกันให้เป็นน้อยๆว่าซั่นล้างมือแล้วเด้อจ้าล้างมือแล้ว
โอ้ยโทรศัพท์ เดี๋ยวโอ้
นี่ค่ะ ทำข้าวให้เป็นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เนาะ เพื่อที่เราจะเอามามูน
หมาก็หิวเพราะหมา
ยายว่า บักข้าวเหนียวมันบ่สำบายบ่มัน ปะมันเหม็นแท้
เออมันบ่ได้แปรงฟัน
<laughs> ว่าข้าวเหนียวยายยายนินทาว่าปากเหม็น
มันเหม็นอีหลี
อืมมันมันโป้ยบอกเพิ่นว่าเด้
<laughs>
หัวเน่าข้างในแล้ววะ
อันหมาจั่งใดสิให้ปากหอมขึ้นในใจอยู่เนาะ ก็บ่ได้ว่าดอกว่า โอ้ยคือกินมาติ มันสิเฮ็ดจั่งใดกิน
ลาบ เบิ่งอันนึ่งปลาก็นึ่งเรียบร้อยละสุกละ
เฮ็ด เฮ็ดสุกหรือเฮ็ดดิบ
สุกแล้ว
กินสุกอะเนาะ
เจ้าสิกินดิบอยู่บ่ <laughs> ยันแตก
กินสุกเอา โอ้ยข้อยขี่รถข้อยละเมื่อยนำแมงไม้ข้อยลืมแว่นตาเรื่องของเรื่อง
นี่จ้ะ ข้าวเหนียวที่เราจะทำการมูนเนาะ
คือแต่ว่า สุพัฒน์ไปเรียนให้
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเตาเราตอนนี้บ่ทันว่างจ้ะ กำลังย่างไก่ให้ ข้าวเหนียวน้อย ย่างไก่แล้วเราจั่งสิเริ่มมูนเริ่มมูนกะ
ร่างกายแห่งใส่หลา
อ่า ข้าวเหนียวกะทิจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็จะมีการ โอ๊ย ซอยเนื้อลาบล่ะจ้ะ มันก็สิอุ อิลุกคุกครัวจักหน่อย <laughs> อีลุกคุกครัวแปลว่าอะไร
โอ้ย
เจ้าของช่องทักทายไหม ทัก ทักทายอั่น
อ่าสวัสดีสวัสสวัสดีสวัสดี
พี่น้อง
เจ้าของช่องสบาย
เจริญเจริญ
<laughs>
เจริญ หาแนวปิดไว้เนี่ย
นี่เด้แนวปิด
นาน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 อันใดนะ
ก็ตัวอย่างมันน่ะล่ะ
อืม
เอามาส้มกันว่าเนื้อเขาเฮอมื้อนี้งามบ่ ซื้อหม้องอั่น
คือเคียงใดน้อโนนก่อบ่
บ่บ่ เราซื้อมาแต่ทางพี้
อ๋อ
ทางบ้านอั่นดอนม่วงอะนะ เลยดอนม่วงมาน่ะเฮ้ย โนนอีไทอะน่ะ
อืมอืมอืม
โนนบักไทหรือโนนอีไท
โอ้ เนื้อก่อน บักใหญ่เลยครับ อืม เส้นใหญ่ มีติดมันนำละพอดีใส่ลาบ
ช่วงนี้เราต้องกินลาบสุกเด้อจ้ะ
สุกอุณหภูมิเท่าใด
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
แบ่งไว้ให้ยายลาบ
เออ เป็นจั่งใดอัปเดตข่าวสารแหน่ อยู่นาเราฝนตกบ่ช่วงนี้ เบิดอาทิตย์นี้น่ะ
ฝน ฝนริน เฮ็ดหยังก็ยะ รินอยู่ไปเลย ถุงถุง
ถุงเสะ ถุงเปล่าอยู่
ยางก็ยะกะบ่ค่อยถือ
อ๋อ
จักอั่น สิตกแท้จักสิตกปลอม
ถ้าถุงนี้ดีกว่าสะเฮย ถ้าจะเสนอไว้ให้ยาย
แม่
สะอาดกว่า
แม่อยู่นาง
ตัวนั้นมันเป็นถุงเสิร์ฟทุเรียนมา เออ
พออยู่บ่
พออยู่มั้ง เพราะว่ามีนึ่งปลาละ
อืม เรา
เออ
โอ้อั่น เบิ่งอย่างหนึ่งอั่น แม่นแม่นอั่น โคขุน
บ่แม่น บ่แม่น อั่น โง่ธรรมดาเราบ่
มันก็สิเป็นโง่ใหญ่ เนี่ยเห็นบ่เครื่องในก็ได้
อืม
แบ่งกันครบ
เพี้ย ดี
ราคา
เลือด
ซี้น ราคาซี้นเป็นหยังคือบ่ลง ลงเข้าใจอยู่ลงจากสามร้อยซาว สามร้อยสี่เป็น เป็น
อันนี้สองห้าสิบ
เป็นสองห้าสิบ แต่ว่าคือบ่ลงร้อย สมัยยังน้อยราคาซี้นร้อยซาวอยู่บางคำซอยเว้ย ร้อยเดียว พูดร้อยนี่โอ้โหสุดยอดแล้วในบ้าน ใส่ตู้ไปอุ๊
เอาวางนี้ก่อนก็ได้
ไอ้ มัน
ต่อ
จามกันได้จัง
มันเป็นจั่งใดเกาะ
ซี้นเนื้อเป็นหยังคือบ่ลงฮอดโลละโลละร้อยถ้าว่าซื้อขายกันโง่โตบักใหญ่ราคาหมื่นเดียวราคาแปดพันห้าพัน
ยังแจง
เออ ก็งง สงสัยคือกัน
แจงเนาะ มีแต่ก็แจง
แต่แต่ลงจากร้อยซาวไอ้จากสามร้อยซาว
ตอน ตอนเรื่องนี้นะ เราอยู่ข้าง
จากสามร้อยถ้วนมาเป็นสองร้อยแปด สองร้อยหก
กิน
สองร้อยห้า ถามเขียงเนื้อเขาแล้ว
ฮ้อนมาเลย
เขียงเนื้อเขาบอกว่าโง่เป็นโต เวลาซื้อเขาก็ประเมินอ่านเป็นเนื้อเป็นซี้น บาดนี้ เพื่อสิขนส่ง เพื่อสิเสียค่าเจ้านาย
เอาคือบ่กินอันนี้ มัน ยังไปยังมาอยู่ ไปกินไหม
เพื่อสิเสียค่าคนเฮ็ด
อือ
ว่าง่ายง่ายว่าซื้องัวมาหมื่นหนึ่งนี่
ฮ้อนบอก
มีต้นทุน
เหนียวมานี่มา
อือ
ไหลมาก็จะค่าขนส่งค่าน้ำมัน
อืม
ประมาณนั้น
ต่อ แล้วจั่งใดบัดนี้
ที่หลานมันมีเขาคอย
ข้าวคั่ว
โคในเด้อโคในข้าวเดียวโคข้าวเดียว
อืม
ไอ้มันก็เลย มันก็เลยบ่ลงก็คือมันมีค่าขนส่งมีค่าชำแหละ
อืม
มันหอนจิ
แล้วก็มี
เอ้า
มีการขนส่งขายปลีกย่อย
อืม
กินกำไรต่อกัน มันก็บ่สามารถที่จะลงได้
อืม
โลละร้อยซาวร้อยห้าสิบได้ว่าต้นทุนมันมี
อืม
บ่แม่นว่าซื้อโง่ไปถูกก็สิได้ขายถูก เพราะชำแหละเป็นเป็นเนื้อเป็นชิ้นส่วนแล้ว
อืม
อีกอย่างหนึ่งตามเบิ่งตามข่าวในฐานะที่เลี้ยงงัวประจำ
อืม
เขาจับ เราเคยได้ยินแต่ตีนไก่เถื่อน หมูเถื่อนมาจากประเทศนอกเป็นยี่สิบสามสิบตันอยู่ในท่าเรือ ล่าสุด เนื้อวัวเถื่อน เป็นคอนเทนเนอร์เป็นสิบๆเป็นซาวๆคอนเทนเนอร์นี่
โอ้
ก็เฮ็ดให้ เนื้องัวภายในประเทศราคาถูก
อืม
ประมาณนั้น
มันเป็นเช่นนั้น หลังจากหั่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มสับค่ะ สับให้มันละเอียด เราสิเฮ็ดลาบสุกมื้อนี้
ทำงานมาแบบ อืม อยู่ในเฮือนมันบ่ได้เลย
บ่ต้องละเอียดแรงแม่นบ่เฮ้ย
แม่นบ่มีสูตรตายตัวดอกลาบ
เออ
อาหาร
ยังไงไม่มี
อยู่นำ พื้นเพอยู่นำพื้นถิ่นการกินของคนแหละ
อืม
เหนียวมากินให้หมดเร็ว
อาหาร บางคนก็มักขม บางคนก็มักส้ม
โตมักขมหรือมักส้ม
ได้เบิด
ขมก็ได้แต่ว่าอย่าขมแห้งนะ
อืมแต่ขมจัก
เออเราก็มักขม
ขมจักหน่อย
อือ เบิดนี้ก็หลายอยู่เดะเนาะ
โอ้ หลาย
เอามือก็บ่มี
เออ
นั่นเด้ผานั่นนั่นลุงนิด
เราจะ
ทางมัน
หลังจากหั่น หั่นเนื้อแล้วนะจ๊ะ เราก็จะทำการลวกเนื้อ
เฮาสิได้กินสี่ทุ่มพุ่นละมื้อนี้ <laughs> วันนี้ขวบมันนกกินข้าวสามทุ่ม
เออ ก็พอดีแหละ บักหำมาพอดี เออ อิหยังอีกน้อบัดนี้ จ้ะ ลวก อืม น้ำเรามันจะมีการปรุงและใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะจ๊ะ
อะไร
เราจะลวก ลวก
มื้อใด
สองเทื่อ
ลวก ต้มน้ำร้อนลวกสองครั้ง
โอ้ก็บอกว่าบ่มีเงินบ่มีเงิน
อะไร ไปไม่มีเงิน
อืม นี่จ้ะ ลวกแล้วก็เทน้ำคืนแม่นบ่เฮ้ย
อืม
กันทารารักกันทาราอีกเส้นทางเราโอเคเลย
นี่เราจะ เทคืนบัดตานี้ แล้วก็เอาไปต้มใหม่
อืม
เฮ็ดอยู่จั่งซี้จน จนเนื้อ อ่า จนเนื้อเซาแดงจ้ะ นี่ค่ะ เอาน้ำไปค้างไฟใหม่จ้ะ หลังจากเราลวกเนื้อเสร็จเนาะจ้ะ เราก็จะเริ่มมาหั่นหอม หอมกลิ่นเบอมะกรูดแรงจ้ะตอนนี้ จ้ะ หั่นหอม หั่นใบมะกรูด เตรียมปรุง เอาขมขมอำลำเด้อรอบนี้เด้อ พู้นนั่งท่ากิน <laughs> ไร้อารมณ์แรงการนั่งท่ากินนี่ <laughs>
โอ้ก็มี
เออ อันนี้ก็ของยายมั้งนี่ นี่ หอมใส่หลายๆจ้ะ ตามสไตล์ลาบบ้านเราเนาะ ก็สิใส่หอม มีหอม มีต้นหอม มีหอมเปรย์ หอม หอมเปรย์คืออิหยังฮึ ผักชีไปเรื่อย
ผักชีไปเรื่อย
อือฮึ
<laughs> หอมเปรย์ว่าซั้น แล้วก็หอม หอมซี้
อีกอย่างหนึ่งก็เอิ้นผักชีฝรั่งแม่นบ่
ชีฝรั่งคือหอม คือ คือ คือผักชี
อืมอันนั้นคือต้นหอมผักชี
อ้าว
ไว้คนภูเขา
ผักชีฝรั่งเขาเอิ้น
บ่ <laughs>
อืม
หรือมันอันนี้
ถ้าเราไปซื้อสงสัยสิสิได้ของผิดมาอยู่เด้อซั้น
จังหวัดเหนือเลยนี่
อพยพ อยู่ในเมืองถ้าอพยพไปนั่นแม่ว่า
อำเภอเมือง
ในเมืองสุรินทร์พุ่นเออ
ไอ้ไอ้ที่ว่าที่ว่าตกมานี่นั่น เท่าใดบ่แม่นสามสิบโลบ่ปั๊มนั่น
อืม
หรือว่ายี่สิบกว่าโล โพดเนาะจากนี้มุกจากนิคมไปมุกนี่คิดเบิ่งอะ
มันไกลแต่ได้มันตกไป
อู้ย
มันยิงแต่ละเทื่อ
อัน
อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์
กันทรลักษ์กันทรลักษ์
เออกันทรลักษ์ แม่น
ไอ้ ยายได้แฮ่ง พกปืนนำเว้ยแม่ใหญ่นั่นเลาอพยพ เลามีปืนนำอะ
ตาอีดูเนาะ
อืม
ตาอีดู ตาอีตน
ปรุง
อยู่อำเภอเมืองไกลๆนั่นได้เธอไปรับเรา
ฮะ
ไปรับเรามาอยู่นี่ซะ
จักแหล้วเพิ่นจะมาบ่
แต่ว่าเราเซ็นสิอพยพโดดอยู่ อย่างเนี้ยเพิ่นว่าพออยู่เฮือน
บ่อยู่เรือนผู้เดียวเลี้ยงงูปบปะงู
เป็นห่วงงัวเป็นห่วง
สัตว์สาราสิ่งเนาะ
มันก็ยัง ยังมีคนอยู่อยู่ส่วนมากเขาอพยพเลย ผู้เฒ่าน่ะนะที่ไปบ่ได้
ไปยากไง
อืมไปยากกลับไปก่อน
ไปยากแม่นอยู่
ไปยากไปลำบาก
เดี๋ยวการพาไปดอกก็เป็นแนวใดนั่น
ใส่เพียบัดนี้
โอ้ยเขาอยู่มีเหตุการณ์อยู่เบิ่ง
อืม
ใส่เบิดเลยบ่
เอ้าโอ้ยเนาะว่าบ่ให้อันอันนี้ลงก็ยังลง
อืม
มันเป็นไข้
มาเดี่ยว มาเดี่ยว
อะไรล่ะ
อืม
มันได้ยินเสียงแมวแมว
อืม
อ๋อ อ่า เริ่มปรุงแล้วจ้ะ ข้าวคั่วลงไป
เผ็ดบ่เผ็ดเนี่ยเนาะ
เอาบ่เผ็ดเอาพอดี บ่มีการตวงเด้อจ้ะ เอา
นั่นหยังเดี๋ยวนี้
เอาการชิมเอา <laughs> ปรุงไปชิมไป
ครับ
นั่นหยัง
ผงนัว
ผงนัว อา อันนี้เปิดเผยบ่มีการปิดบัง <laughs>
ถ้าเป็นเชฟฝ่ายหญิงนี่เพิ่นสิ
บังไว้จักหน่อย
เพิ่นสิบังแล้วก็บ่บ่เบา
แม่สมบัติ
<laughs> แม่ใหญ่สมบัติ อั่น
บีบปากถุงไว้ที่ดีที่ดีอยู่ลงอยู่เด้
เลาบีบปะถุงไว้
ทำท่า
อ๋อแบบว่าอันนี้
ทำท่า แท้แท้บ่เอาเสื้อน่ะ เพราะว่าแม่ใหญ่สมบัติเลาบ่ค่อยกินชูรส
โอ้เลาคืออันฉลาดแท้เนาะ
อ้าว พอบ่ ชิมบัดนี้ <laughs>
อืมว่าแต่เราบ่เชื่อ
เลาบ่เชื่อ
โคตำเองใส่หลายๆโลด
อือ
เสียงขึ้นรถ
มาแล้วบ่
เพิ่นเอารถไปจอดไว้ไส
ชวนไปโรงเรียน
โรงเรียนล่ะ
อ๋อจอดไว้จอดไว้นำกันเนาะ
เออ แม่น
ชิมได้บัดนี้
ชิมแหล้วเนาะ
จาง
เกีย
อืมเกลือแน่นะเพิ่นเพราะว่าเสิร์ฟแต่น้ำโละเนาะเพราะว่าน้ำก็บ่หลายนี่ดีบ่ขมดอกมั้งนี่
เออ บ่ขมดอก เชื่อเบิดนั่นโลด
เนาะ ผสมมาบ่แห้งละ
อือ
น้ำมันหลายนำนะ
เออ
ลาบข้อยเฮ็ดนั่นอยู่เรือนคือกันเดะเฮ็ดเฮ็ดสู่ลุงภาพกินนั่นลุงภาพเลาก็มักเป็นลาบแบบนี้แหละ
ลาบมีน้ำบ่
ลาบมีน้ำจักหน่อยอันนี้ก็ก็บ่น้อยบ่หลายจนซดได้ใส่น้ำปลาแดกจั่งซี้นะหรือหรือสิเอาแบบอั่นป่นป่นปลาอั่นปลาข่อปลาดุกแบบผู้ไทแท้ป่นแล้วเอาหัวปลาข่อมาวางเถลออยู่ถ้วยป่น
เอาแล้วล่ะบ่สิทำการแสดงแล้วเด้หั่น
ว้าย
<laughs>
เฮ็ดโลด
เอาเอาแต่ศีลเด้
สิเอามือก่อน
ปลาแหลมปลาแหลม
อันนี้เอาไว้ให้ยาย
ว้าว ลงผักแล้วทีนี้
ผักนี่เอาไว้ให้อีแหน่บ่พริกดิบ
เออ มันก็แบ่งกันไปนำก็ได้นาง
บัวเขาบ่มีตู้แช่อยู่นี่
บ่เออ ให้กูแบ่งไปนำซั้น
เออเอาแบ่งแต่ว่าพริกสิเอาไป
<laughs> เออ เอาไปโลด อู้ เป็นตาแซ่บแล้วจ้ะ นี่ค่ะ กับข้าวเมนูที่สองของเราก็คือ ลาบซี้นค่ะ แบบสุกจ้ะ
กินเบิดนี้ก็พากันเฒ่าเบิดล่ะ
โอ้ มันก็เฒ่าตั้งแต่บ่ได้กินพู้นล่ะ <laughs>
พอดี
มาถ้ากินข้าวนำกันเด้อจ้า